น้ำตาลอยากกินชานมมาพาไปซื้อชานมหน่อยสิ
โอ้ยไม่ต้องไปเดี๋ยวนี้เขามี Delivery แล้วโทรสั่งก็ได้แล้ว
ไม่ได้ เพราะว่าร้านเนี้ยคนขายเป็นคนจีน ถ้าไปที่ร้านอ่ะชี้สั่งมันง่ายกว่า
อ๋อภาษาจีนเหรอง่ายนิดเดียวเดี๋ยวพูดให้
ใช่สิ ได้นะ
ได้แน่นอน
อ่ะ งั้นลอง
喂，รีวิว奶茶。
哦，喂，我要点外卖，要一杯奶茶，原味的。
เอาชาเขียวด้วย
哦，还要一杯绿茶。
你的地址是什么？
哦，我在 ABC 公司。
啊，懂了懂了。
请问付款方式有哪些的？
啊，外卖到了就给他现金吧，一共129，没有运费。
好的，谢谢。
จริงด้วยค่ะ ประโยคสั่ง Delivery เป็นภาษาจีนไม่ยากเหมือนที่จารย์ตาลบอกเลย
อ่ะถ้าไม่ยากไหนอาจารย์ตองลองทวนให้หน่อยว่าถ้าเราจะสั่ง Delivery ต้องพูดประโยคอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ ประโยคแรกเลยค่ะก็คือสั่ง Delivery ภาษาจีนพูดว่าเตี่ยนวายไม่ความหมายก็คือสั่ง Delivery นั่นเองค่ะสองที่จำได้ก็คือฉันต้องการค่ะ我要ความหมายคือฉันต้องการ และตามด้วยสิ่งที่ต้องการได้เลยนะคะ อย่างเช่น我要一杯奶茶
อืม
ความหมายก็คือฉันต้องการชานม1แก้วค่ะ
อ่ะแล้วถ้าอยากรู้ที่อยู่ล่ะคะต้องพูดประโยคอะไรจำได้ไหมคะ
ที่อยู่คำว่าที่อยู่ภาษาจีนคือ地址你的地址是什么ความหมายก็คือที่อยู่ของคุณคือที่ไหนนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะยังมีอีกนะคะยังมีการถามวิธีการชำระเงินค่ะคำว่าฟู่ขวนฟางชื่อแปลว่าวิธีการชำระเงินถ้าเราอยากรู้ว่ามีวิธีการชำระเงินยังไงได้บ้างเราต้องพูดว่า付款方式有哪些的อีกรอบนะคะ付款方式有哪些的มาดูประโยคสุดท้ายค่ะ没有运费没有运费แปลว่าไม่มีค่าส่งค่ะคำว่ายื่นเฟยแปลว่าค่าส่งนั่นเองค่ะง่ายใช่ไหมคะ
ง่ายมากเลยค่ะ แค่รู้คำศัพท์ไม่กี่คำก็สั่ง Delivery เป็นภาษาจีนได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ตาลมากเลยนะคะ ที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราช่อง
All About Chinese ค่ะอยากรู้หัวข้อไหนคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะใจเจียนค่ะ
ขอบคุณค่ะ